สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกช่องหวยลาวนะครับ ทุกๆท่านกันเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับในงวดที่แล้วเสียดายนะครับที่ ไม่ได้จับมาให้ในหกคู่เน้นๆนะครับ ก็นู่นนะครับไปออกในตัวกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับกันหรือเปล่านะครับเนาะแต่ สายรูดสายวิ่งเนาะห้านะครับห้ามาจริงๆด้วยนะครับสามตัวนะครับสามตัวนี่ ก็มีสมาชิกนะครับบางท่านนี่คนที่โชคดีเนาะเออนะครับคนจะถูกนะครับซื้อยังไงก็ถูกนะครับผมให้ไปสามตัวสี่ ห้า เก้าเนาะสมาชิกก็นำกลับหัวเก้านะครับกลับเป็นหกเออนะครับนั่นแหละครับเนาะดวงคนจะถูกนะครับซื้อยังไงก็ถูกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมเป็นเพียงผู้เดียวนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับว่าจะมีดวงในงวดนั้นๆหรือเปล่านะครับทั้งวันนี้ไม่มีดวงนะครับไม่แน่นะครับงวดหน้าท่านอาจจะถูกสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวตรง หรือหกตัวหรือแปดตัวไม่มีนะครับเนาะก็เป็นได้นะครับอย่าเพิ่งท้อครับสู้ต่อไปนะครับยังไงเรามาเดินทางมาสายนี้แล้วนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจนะครับให้ทุกท่านนะครับแล้วก็งวดนี้ นะครับงวดที่แล้วใครไม่โชคดีก็ขอให้งวดวันที่เก้านะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับกันทุกคนทุกท่านนะครับใครที่โชคดีแล้วนะครับอย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญนะครับจะได้ต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของตัวท่านเองนะครับก็ที่ผมบอกไว้ไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยนะครับว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะครับเนาะก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครดูคลิปนี้แล้วกดไลค์นะครับขอให้โชคดีใครโชคดีในงวดที่แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับมาบอกหน่อยนะครับผมจะได้อ่านแล้วก็เผื่อจะได้มีกำลังใจนะครับเนาะในการไปคิดสูตรหาสูตรนะครับในงวดต่อๆไปเนาะอ่ะนะครับก็พยายามดูนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนบางท่านนี่ก็จะเข้ามาดูนะครับจะมาเอาเลขอย่างเดียวเลยนะครับโดยที่ไม่ดูนะครับโดยที่ไม่ฟังรายละเอียดต่างๆนะครับก็ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าแต่ละสูตรนะครับแต่ละ คลิปนะครับกว่าจะหาสูตรมาได้นะครับกว่าจะหวยลาวนี่ยิ่งนั่งคิดสูตรนานเลยนะครับนั่งจนปวดดากเลยครับเนาะสุวสีคิดเลขได้นะครับก็เสียเวลานะครับดูไม่กี่นาทีนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้มีเปิดไลน์กลุ่มอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ให้ไปฟรีๆแบบนี้นะครับเนาะทางใน YouTube นะครับใครอยากเข้ามาดูนะครับก็กดเข้ามาดูได้นะครับในที่ช่องหวยลาวนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยไทยนะครับที่ช่องหวยเด็ดจัดใจจัดใจจัดไปนะครับหรือจะเป็นหวยฮานอยนะครับในที่ช่องคนดวงเฮง นะครับก็ผมให้ไปใน YouTube ทั้งนั้นนะครับไม่มีไลน์กลุ่มกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนี่ครับก็ให้ไปทางใน YouTube อย่างเดียวเนาะอ่ะนะครับเรามาดูแนวทางกันเลยนะครับของวันที่เก้านะครับ ผลในงวดวันที่ห้านะครับออกแปด สอง หก หก ห้า สี่นะครับนั่นแหละครับเราก็เข้าไปในตัวกลับเน้นเน้นรูดฟันห้านะครับก็จะสูตรสูตรก็เข้าด้วยนะครับสูตรคำนวณบังเอิญว่าไปชนกับสูตรคำนวณด้วยนะครับซึ่งเป็นคนละสูตรกันนะครับโค้งสุดท้ายนะครับย้ำนะครับในชุดโค้งสุดท้ายแล้วก็จะเป็นชุดคำนวณก่อนหน้านี้นะครับก็คือจะเป็นคนละสูตรกันนะครับเนาะก็ ก็คือมันมันมันไม่ได้สูตรเดียวกันนะครับเนาะก็บังเอิญตรงกันนะครับในงวดที่แล้วก็เสียดายนะครับเลขทูปนี่สวยงามเลยนะครับเลขทูปดันมาให้เหมือนกันกับในนะครับโค้งสุดท้ายอีกนะครับบางท่านก็หนักเลยนะครับในเลขทูปเนาะเลขทูปในช่วงนี้ไม่มาเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับเรามาดูแนวทางวันที่เก้านะครับสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับวันที่เก้าสิงหาคมปีหกสามก็จะมีในเด่นศูนย์นะครับ เด่นศูนย์แล้วก็เด่นหนึ่งนะครับ ถามผมวิ่งรูดฟันตัวเดียว ซึ่งในวันนี้นะครับผม ยกให้เฮงเฮงปังๆไปเลยนะครับขอให้เฮงเฮงนะครับก็คือเด่นศูนย์ เด่นศูนย์รูดศูนย์วิ่งศูนย์ฟันศูนย์จะนำศูนย์ไปจับกับตัวไหนก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีกับเลขศูนย์นี้นะครับในวันที่เก้า จับคู่แปดคู่ จับคู่แปดคู่นะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง แล้วก็ศูนย์ แปดนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง แล้วก็ศูนย์ สามนะครับแปดคู่เนาะแปดคู่ครบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในตัวกันนะครับก็งวดที่แล้วก็ออกตัวกันด้วยนะครับเนาะ ตัวกันก็คือศูนย์ ห้านะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง ก็เดี๋ยวผมมีเน้นให้หกคู่ด้วยนะครับ ส่วนสามตัว สามตัวสี่ชุดเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นสอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม แล้วก็ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นั่นแหละครับเนาะก็เน้นศูนย์นะครับงวดนี้นะครับ ส่วนหกคู่เน้นๆนะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับก็คัดมาจาก สิบคู่เมื่อกี้นะครับแปดคู่เด่นสองคู่ตัวกันนะครับ หกคู่ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ศูนย์สอง ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์ห้านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในแนวทางนะครับของวันที่เก้านะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกนะครับที่ดูช่องหวยลาวนะครับขอให้โชคดีกันทุกคน ทุกท่านนะครับสำหรับท่านไหนที่ถามกันเข้ามาในชุด โค้งสุดท้ายชุดล่างเนาะเดี๋ยวผม ลงให้ก่อนหวยออกสักหกวันนะครับเนาะเผื่อจะได้ไปซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะได้เลขไม่อั้นจะได้เลขไม่หมดแผงนะครับเนาะเออเผื่อจะได้ไปหาซื้อได้นะครับงวดที่แล้วก็ก็จับได้อยู่นี่ครับแต่ศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่ผมก็โชคดีอยู่นะครับในศูนย์สี่ซึ่งไปออกเลขท้ายสามตัวเนาะบังเอิญว่าจับในศูนย์ศูนย์สี่ไปนะครับก็ถูกเลขท้ายสามตัวไปนะครับในชุดล่างก็รอไปดูนะครับรอติดตามกันดูนะครับในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยนะครับในงวดนี้ก็ ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเนาะขอให้มาไม่สองตัวนะครับก็สามตัวกันไปเลยนะครับเราขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับก็ผิดพลาดประการใดนะครับในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับหากวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็หวังว่าแต่ละคลิปนะครับที่ผมจะทำขึ้นไปนะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับสมาชิกจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในช่วงนี้นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับในว่าวันที่เก้านะครับเราก็จะก้าวไปรับทรัพย์นะครับก้าวไปเฮงๆด้วยกันก้าวไปปังๆด้วยกันอ่ะนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
อ้ายมันลง